ครับสวัสดีครับวันนี้มามีตัวหนึ่งดอก3จุดมาขายนะครับ มาดูอาวุธกัน อาวุธก็ อาร์คคริสครบนะครับตัวนี้อันนี้มีอาร์คทอง7วันครับอาร์คธรรมดา อันนี้คริสนะครับอาร์คคริสครบ นี่ครับสไน นี่ครับสไนทอง2วันครับ ส่วนพกนี่จะมีนี่นะครับ พกปลอมพกโม่นะครับ ส่วนตัวละครก็นี่หน้ากากแถมครับ ไอเทมก็ สับปืนไว17วันเปลี่ยนกระสุนเร็ว17วันยังไม่ใช้นะครับ มาดูฉายาครับ ฉายาก็นี่เลยครับลั่นระเบิดนี่ครับ คุมครบนะครับ แล้วก็อันนี้วิ่ง ครับพี่นายครับตัวนี้ยังไม่ได้ ยืนยัน step 2นะครับแต่ยืนยันเมลไปแล้วให้เมลกับพาสเมลไปเปลี่ยนได้เลยครับ